สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะย้ายเมืองจากเมืองเวียนนาไปเมือง Salzburg นะคะ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงเลยค่ะ พอมาถึงที่พักแล้วนะคะ เราก็ออกมาซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เพื่อที่จะมาซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะทำอาหารกันนะคะ หลังจากที่เราเอาของเก็บเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พักผ่อนอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ไปออกเดินทางไปเที่ยวกันค่ะ ก็คือที่แรกก็คือจะไปที่พระราชวัง Mirabell แล้วก็สวน Mirabell นะคะ ระยะทางจากที่พักไปจนถึงพระราชวังนะคะ ก็ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ เดินกันไปยาวๆเลย พอเดินมาสักพักนะคะ เราก็จะเจอโบสถ์โรมันคาทอลิกค่ะ ที่มีหอคอยสูงถึง หกสิบเอ็ด เมตรนะคะ เป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นแทนโบสถ์เก่าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับพระราชวัง Mirabell ด้วยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ พระราชวัง Mirabell นะคะ พระราชวัง Mirabell เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งหกศูนย์หกค่ะ โดยเจ้าชายอาร์คบิชอปโวลดีทีช เพื่อเป็นสถานที่พักลับๆกับนางสนมของพระองค์ค่ะ แต่ในสมัยนั้นยังใช้ชื่อว่าปราสาทออเทนัว ก่อนจะมาถึงในยุคหลังช่วงปีคศหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งถึงหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ปราสาทแห่งนี้ได้รับการปรับปรุงให้เป็นอาคารสไตล์บาร็อก พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นพระราชวัง Mirabell ค่ะ โดยชื่อมาจากภาษาอิตาเลียนที่แปลว่าน่าอัศจรรย์ค่ะ พวกเราไม่ได้เข้าไปในตัวพระราชวังนะคะ เดินชมแต่สวนอย่างเดียว ในส่วนของสวน Mirabell นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของพระราชวัง สร้างขึ้นเมื่อตั้งแต่ปีคศหนึ่งหกแปดเจ็ด แต่ว่ามาโด่งดังจากการเป็นหนึ่งในฉากถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Sound of Music ค่ะ ขณะมาเรียกำลังสอนเด็กๆเกี่ยวกับโน้ตดนตรีในเพลงโดเรมีค่ะ วันนี้อากาศก็ดีมากเลยค่ะ ไม่เย็นเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ พวกเราก็ถ่ายรูปเล่นกันแบบชิลๆ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะคะ มันก็ยิ่งทำให้เราได้รูปที่สวยแทบจะทุกรูปเลยค่ะ พอเดินออกจากสวนแล้วนะคะ เราก็เดินตาม Google Map มาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะถึงสะพานที่จะข้ามไปยังถนนช้อปปิ้งของเราค่ะ ซึ่งสะพานก็จะมีพวกกุญแจคู่รักที่มาคล้องกันเหมือนที่เกาหลีเลยนะคะ บรรยากาศของเมืองนี้ค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะมีตึกที่มีเป็นแบบทาสีเป็นสีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่ามันทำให้ดูสบายตาดีค่ะ
คล้ายๆญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไอที่เป็นสะพาน
เมื่อเราเดินข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ก็จะเลียบทางถนนเราไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นซอยเล็กๆนะคะ เราก็จะเจอบ้านเกิดโมซาร์ทนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็ถ่ายรูปเฉยๆ แล้วก็เราก็มาเดินเล่นที่ถนนช้อปปิ้งนะคะ ถนน Getreidegassa ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักและคึกคักที่สุด สัญลักษณ์โดดเด่นก็คือการติดป้ายโลหะยื่นออกมาหน้าร้านเพื่อเขียนชื่อร้านหรือประเภทของร้าน ซึ่งก็มีทั้งร้านค้ามินิมาร์ทของที่ระลึกของแบรนด์เนมเยอะแยะเลยค่ะ
อร่อยนะอันเนี้ยดู รีบกลับบ้านค่ะ เดินวนนี้แล้วก็ เออไปกลับบ้านกัน
จบไปแล้วนะคะสำหรับเมือง Salzburg นะคะ ซึ่งเราก็มีเวลาแค่ประมาณครึ่งวันในการเที่ยวนะคะ พรุ่งนี้เราจะไป Hallstatt กันค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจาก Salzburg มา Hallstatt ประมาณเกือบ สาม ชั่วโมงเลยค่ะ นั่งรถไฟต่อด้วยรถบัส รอบนี้เราไม่ได้นั่งเรือข้ามฟากนะคะ เพราะว่ารถบัสขับมาส่งถึงที่เมือง Hallstatt เลยค่ะ สำหรับเมือง Hallstatt นะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศออสเตรีย หรือทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมือง Salzburg ค่ะ ประวัติของหมู่บ้านต้องย้อนไปในช่วง แปดร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะคะ เป็นยุคที่ Hallstatt อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเกลือค่ะ ชาวบ้านต่างทำอาชีพในเหมืองเกลือ จนสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ ปัจจุบันไม่มีใครไม่รู้จัก Hallstatt นะคะ เพราะว่าภาพของหมู่บ้านริมทะเลสาบสีน้ำเงินที่มีภูเขาอยู่เบื้องหลัง ได้สร้างความหลงใหลให้กับคนจากทั่วโลกเพื่อเดินทางมาเที่ยวชมนะคะ แล้วก็หมู่บ้าน Hallstatt ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อีกด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจัตุรัสใจกลางเมืองนะคะ โดยบริเวณรอบๆก็จะมีทั้งโรงแรมมีร้านอาหารอยู่หลายแห่งนะคะ ซึ่งแถวนี้เราก็ตัดสินใจหาร้านกินข้าวอยู่นานเลยค่ะ แล้วก็มาได้ร้านนี้นะคะ ซึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือเป็นอาหารทะเลที่ชื่อว่าปลาเท้าย่างค่ะ เราก็ลองนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่เลยค่ะ เมืองนี้ยังมีที่เที่ยวอีกหลายที่เลยนะคะ แล้วที่ตั้งใจว่าจะไปก็คือจุดชมวิว Skywalk World Heritage ค่ะ ซึ่งคนในทริปของเราก็กลัวความสูงนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นค่ะ จากตรงนี้นะคะเราก็เริ่มเดินออกมาแล้วค่ะ แล้วก็เพื่อจะไปยังจุดที่เรารอรถบัสนะคะ เราก็จะนั่งรถบัสไปต่อด้วยรถไฟ แล้วก็ใช้เวลาเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือประมาณ สาม ชั่วโมง กว่าจะกลับถึงที่พักของเราก็ประมาณ หกโมงเย็นเลยค่ะ แล้วก็สำหรับทริปออสเตรียนะคะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันถัดไปเราจะข้ามประเทศกันไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย